ยินดีต้อนรับสู่ Defense Horizon ภารกิจของคุณเริ่มต้นที่นี่ การประกาศล่าสุดที่จีนส่งมอบเครื่องบินขับไล่ เจ สิบ เอ จำนวน ห้าสิบ ลำให้แก่ประเทศไทยนับเป็นหนึ่งในความเคลื่อนไหวทางการทหารที่สำคัญที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การถ่ายโอนครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการแลกเปลี่ยนเครื่องบินธรรมดา แต่เป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ที่สะท้อนถึงความร่วมมือด้านกลาโหมที่แน่นแฟ้นขึ้นระหว่างสองประเทศเครื่องบิน เจ สิบ เอ เป็นที่ยอมรับในด้านความคล่องตัว ความพร้อมรบ และเทคโนโลยีล้ำสมัยทำให้กองทัพอากาศไทยมีพลังที่เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน ด้วยฝูงบินใหม่นี้ขีดความสามารถในการป้องกันทางอากาศของไทยจะก้าวไปสู่ระดับใหม่ที่มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น และทำให้ประเทศไทยเป็นผู้เล่นสำคัญในสมดุลยุทธศาสตร์ของภูมิภาค สำหรับประเทศไทยการได้รับฝูงบินขับไล่รุ่นใหม่จำนวนมากเช่นนี้เป็นสัญญาณที่ชัดเจนของความมุ่งมั่นในการเสริมสร้างความมั่นคงแห่งชาติ เจ สิบ เอ มาพร้อมระบบอาวุธนำวิถีที่แม่นยำ ระบบอิเล็กทรอนิกส์การบินล้ำสมัย และความสามารถในการบินที่เหนือกว่าหลายประเทศตะวันตก นักบินที่ผ่านการฝึกฝนบนแพลตฟอร์มนี้จะมีศักยภาพในการปฏิบัติภารกิจได้หลากหลาย ตั้งแต่การรบอากาศสู่อากาศไปจนถึงการโจมตีภาคพื้นดินทำให้กองทัพอากาศไทยมีความยืดหยุ่นสูงสุด ข้อตกลงนี้ยังทำให้ประเทศไทยสามารถตอบสนองต่อความท้าทายด้านความมั่นคงในภูมิภาคได้อย่างทันท่วงที การส่งมอบครั้งใหญ่ถึง ห้าสิบ ลำแสดงถึงระดับความร่วมมือระหว่างไทยกับจีนที่มีขนาดมหาศาล เครื่องบินจำนวนมากขนาดนี้เปลี่ยนสมดุลกำลังทางอากาศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างเห็นได้ชัด เพื่อนบ้านและผู้สังเกตการณ์ทั่วโลกต่างยอมรับว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้ช่วยเสริมสร้างขีดความสามารถของไทยในการปกป้องน่านฟ้า อีกทั้งยังสะท้อนถึงการเป็นพันธมิตรด้านกลาโหมกับจีนที่กำลังก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว ความร่วมมือครั้งนี้อาจเปิดทางไปสู่การฝึกซ้อมร่วม การสนับสนุนด้านเทคนิคและการจัดหายุทโธปกรณ์เพิ่มเติมในอนาคต ในมุมมองด้านเทคโนโลยี เจ สิบ เอ เป็นเครื่องบินขับไล่หลายบทบาทที่สามารถติดตั้งระบบเรดาร์ล้ำสมัยและอาวุธได้หลากหลายตั้งแต่ขีปนาวุธโจมตีนอกสายตาระเบิดโจมตีแม่นยำไปจนถึงระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ กองทัพอากาศไทยที่มีเครื่องบินรุ่นนี้จะสามารถยกระดับการปฏิบัติการไปอีกขั้น ด้วยการผสมผสานระหว่างยุทธวิธีสมัยใหม่และเทคโนโลยีชั้นสูง การครอบครองฝูงบินเช่นนี้ไม่เพียงสร้างความมั่นใจทางทหาร แต่ยังยกระดับอิทธิพลของไทยในภูมิภาคอีกด้วย ในภาพรวมการส่งมอบครั้งนี้ช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับสถานะทางภูมิรัฐศาสตร์ของประเทศไทย ในภูมิภาคที่การแข่งขันด้านการพัฒนาทางทหารเร่งตัวขึ้น การมีฝูงบินที่ทันสมัยและทรงพลังเป็นสิ่งสำคัญ การได้รับ เจ สิบ เอ จำนวน ห้าสิบ ลำทำให้ประเทศไทยยังคงแข่งขันได้กับประเทศเพื่อนบ้าน และก้าวทันแนวโน้มด้านกลาโหมของโลก นอกจากนี้การมีฝูงบินใหม่นี้ยังเพิ่มศักยภาพการป้องปราม ส่งสารชัดเจนว่าประเทศไทยพร้อมปกป้องอธิปไตยของตน ความสำเร็จนี้สะท้อนถึงวิสัยทัศน์และการวางแผนเชิงยุทธศาสตร์ของผู้นำชาติและผู้บัญชาการทหาร การมาถึงของเครื่องบินขับไล่เหล่านี้ยังเป็นแรงขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจและเทคโนโลยีในประเทศ การปฏิบัติการบนระบบล้ำสมัยเช่นนี้จำเป็นต้องมีโครงสร้างพื้นฐานภายในประเทศ ศูนย์ซ่อมบำรุงและการฝึกอบรมเฉพาะทางสิ่งเหล่านี้ช่วยกระตุ้นการเติบโตของอุตสาหกรรมการบิน สร้างโอกาสการจ้างงานและเสริมสร้างความเชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีของชาติ ในระยะยาวการพัฒนาดังกล่าวช่วยเสริมศักยภาพด้านกลาโหมในประเทศ ลดการพึ่งพาการนำเข้าและการซ่อมบำรุงจากต่างชาติ นอกจากนี้ยังควรตระหนักถึงคุณค่าทางสัญลักษณ์ขององค์การส่งมอบครั้งประวัติศาสตร์นี้ ภาพเครื่องบิน เจ สิบ เอ จำนวน ห้าสิบ ลำที่จอดเรียงรายบนรันเวย์ไทยไม่ได้สะท้อนเพียงกำลังทางทหาร แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจและความมุ่งมั่นของชาติสำหรับประชาชนความสำเร็จนี้ทำให้มั่นใจได้ว่าน่านฟ้าของตนได้รับการปกป้องอย่างดี สำหรับกองทัพมันคือความไว้วางใจที่ผู้นำประเทศมอบให้ และสำหรับประชาคมโลกมันแสดงให้เห็นว่าประเทศไทยก้าวเข้าสู่ยุคใหม่แห่งอำนาจทางอากาศอย่างมั่นคง ในอนาคตเครื่องบินขับไล่เหล่านี้จะไม่เพียงทำหน้าที่เป็นกองกำลังป้องกันประเทศ แต่ยังมีบทบาทสำคัญในการฝึกซ้อมร่วม ภารกิจด้านมนุษยธรรมและการสร้างเสถียรภาพในภูมิภาค การมีฝูงบินนี้ช่วยยกระดับสถานะของไทยในฐานะพันธมิตรด้านความมั่นคงที่เชื่อถือได้ทั้งในเอเชียและในเวทีโลก ด้วยจำนวนมากถึง ห้าสิบ ลำกองทัพอากาศไทยสามารถตอบสนองต่อความท้าทายได้อย่างเด็ดขาด เพื่อคงไว้ซึ่งสันติภาพและความมั่นคงทั้งภายในประเทศและภูมิภาค การส่งมอบครั้งนี้จึงไม่ใช่เพียงการถ่ายโอนเทคโนโลยี แต่เป็นหมุดหมายสำคัญของการเดินทางสู่การเป็นหนึ่งในกองทัพอากาศที่ทรงพลังที่สุดในเอเชีย ภารกิจเสร็จสิ้นแล้วเตรียมพร้อมอยู่เสมอติดตามเราขอบคุณที่รับชม